สวัสดีครับ ช่องไม่ใช่ช่างแต่อยากทำอ่ะเอ้าจริงๆมันต้องชื่อ ห้า ที ดี วาย ไม่ใช่เหรอ ผมเปลี่ยนแล้วนะ เปลี่ยนตั้งแต่คลิปนี้เป็นต้นไปเลย เพราะว่าช่องชื่อช่องผมอะถ้า search ชื่อช่องผมไป มันจะไปติดช่องใหญ่ ช่องที่เขาแบบดังอยู่แล้วครับ เดี๋ยววันนี้จะพามาดูเครื่องเสียงรถที่ขนมาฟังในห้อง เครื่องเสียงรถแต่ขนมาฟังในห้อง ระดับพอฟัง เนี่ยก็อย่างอย่างดอกเบสอย่างเงี้ย ก็แค่ไม่กี่ร้อย สี่ห้าร้อยนะครับ เป็นโครงปั๊มไม่ใช่โครงหล่อ แม่เหล็กชั้นเดียว มีรูอะไรก็ไม่รู้อยู่ข้างหลังอย่างเงี้ย ก็เลยเรียกว่ามันเป็นระดับพอฟัง เอาเริ่มแรกก็คือตัวตัวปีก่อนนะครับ ตัวปีก็คือตัวรุ่นคลิปแรกที่ผม ลงไปเป็นคลิปติดบลูทูธ แต่ว่าไอ้ตัวนั้นอ่ะผมถอดออกนะครับ เปลี่ยนเป็นบลูทูธที่สั่งมาจาก Lazada Shopee นะครับ ตัวเนี้ย ห้าจุดศูนย์ เป็นเวอร์ชันบลูทูธ ห้าจุดศูนย์ แล้วก็ใช้ไฟเลี้ยงที่ ห้า โวลต์ ก็เลยต้องใช้ ไอ ซี เจ็ดแปดศูนย์ห้า แปลงไฟจาก สิบสอง โวลต์ เป็น ห้า โวลต์ นะครับ แล้วเหตุผลที่ต้องเอามาอยู่ข้างนอกบนฝาหลังของปีอย่างเงี้ย เพราะว่า เขาอยู่ข้างในตัวปีอ่ะ สัญญาณเขาส่งไม่ค่อยดีเท่าไหร่ รับสัญญาณไม่ค่อยดีเท่าไหร่ แค่คนนั่ง นั่งบังมันเนี่ย สัญญาณก็หลุดแล้ว ไม่รู้เป็นไรนะฮะ นี่ก็เป็นสวิตช์ของบลูทูธนะครับ บลูทูธตัวเนี้ยผมต่อไว้ที่ช่อง เอ ยู เอ็กซ์ ก็คือเมื่อ อ่า พูดผิดโทษที ต่อไว้ที่ช่อง ซี ดี นะครับ ต่อสายสัญญาณไว้ที่ช่อง ซี ดี เมื่อกดปุ่มลงเนี่ยครับ ซี ดี เสียงก็จะออกมาจากบลูทูธ เมื่อกดปล่อยออกมาอย่างเงี้ย ก็จะออกมาที่ช่อง เอ ยู เอ็กซ์ ซึ่ง เอ ยู เอ็กซ์ เนี่ยผมต่อที่ ทีวี ทีวี ก็เอาไว้ดูหนังฟังเพลงดู Netflix นะครับ ก็จะได้ เสียงเต็มอรรถรสทั้งบลูทูธแล้วก็ทีวี เครื่องเสียงอื่นๆนะครับ นี่จะเป็นตัวปีนะครับ ราคา ถ้าจำไม่ผิดประมาณไม่เกิน สี่ร้อย นะครับ ใน Shopee Lazada นะครับ ก็เสียงเขาดีนะ เสียงเขาดีนะครับ ร้านเนี้ยแนะนำเลยนะ กระทิงดุ Shopee Lazada นะครับ แล้วก็ต่อมาก็จะเป็น Power Amp วางก่อน Power Amp รุ่นอะไรไม่รู้ รุ่นอะไรไม่รู้นะฮะ เนี่ยฮะ โมเดลน่าจะเป็น เค หกเจ็ดจุดสี่ นะครับ สองพันสองร้อย วัตต์ แม็ก นะครับ สี่ Channel เป็นของคลาส เอ บี นะครับ คลาส เอ บี เนี่ยผมไม่ได้ซื้อตาม ตามเว็บตามแอปนะ ตัวเนี้ยซื้อที่ร้าน ราคาอยู่ที่ ตัว สี่พัน สี่พัน เลยนะเนี่ย แต่ไม่ไม่รู้ยี่ห้ออะไรนะครับ ก็เสียงดีเหมือนกัน เสียงดีหมดแหละ เวลาเราเมาอ่ะ เวลาเราแบบตึงๆหน่อยนะ เหล้าหวานเพลงเพราะนะ แล้วก็ เอามามาดูที่เสียงแหลม เสียงแหลมนะครับ ใช้อลูมิเนียม อลูมิเนียมเฟรมขึ้นรูป แล้วก็เอาเสียงแหลมมาติดสองดอก ข้างหลังก็โยงสายอย่างนี้เลย โยงสายแบบนี้เลย แล้วก็ต่อมาที่ขั้วบวกขั้วลบเรียบร้อย ไม่จำเป็นต้องมีตู้หรอกไอเนี่ย วางอยู่ไหนมันก็ดังนะครับ จะเป็นประมาณนี้ ลบกัน ต่อมา ดอกเบส สิบสอง นิ้วโครงหล่อ ราคา จำไม่ผิดน่าจะประมาณ ห้าร้อยแปดสิบ บาท ในแอป Shopee Lazada นะครับ ที่ต้องคว่ำหน้าใส่อย่างเงี้ย เอาหน้าใส่อย่างเงี้ย เพราะว่าแต่ก่อนเนี่ยผมเอาหลังเข้า เอาหลังเข้าไปแล้วพอมันเปิดมันจะดังต๊อกต๊อกต๊อก คล้ายๆว่าตู้มันมันบางเกินไปครับ เบสมันออกมาแบบไม่ดีเท่าไหร่ แล้วก็ไอเนี้ยปิดไว้ เพราะว่ารูเดิมของตู้มันใหญ่มาก มันใหญ่แล้วก็ ลมมันออกเร็วเกินไป มันจะไม่ค่อยอัดเท่าไหร่ ก็ได้แบบนี้มาก็โอเค ตอบโจทย์ อดอกนี้ยี่ห้ออะไร มันไม่มียี่ห้อติดข้างหน้าครับ แต่ผมบอกร้านได้นะ ว่าร้านไหนที่มันซื้อได้แบบราคาถูกๆ เดี๋ยวทักแชทมาก็ได้ แบบคอมเมนต์ก็ได้ เดี๋ยวผมจะบอกให้ ตู้นี้เป็นตู้ยี่ห้อ ขอเพื่อนครับ ขอเพื่อน เพราะว่าเขาย้ายบ้านอะไรเงี้ย แล้วแบบมันพังครับ ก็เลยเอามาต่อ มาใช้ต่อ ซ่อมนิดหน่อย ได้เหมือนเดิม ดอก เสียงกลาง แปด นิ้ว เสียงกลางเลยนะครับ ไม่ใช่ขอบโดนัทนะ ขอบอย่างนี้เลย แปด นิ้วนะครับ โอเค มีแค่นี้ ก็มีแค่นี้ครับ เขาเรียกว่า ชุดเหล้าหวานเพลงเพราะนะครับ ถ้าเมื่อไหร่ที่ออกข้างนอกก็ ตู้นั้น ตู้นั้นจะเป็นตู้ที่แบบเครื่องเสียงกลางแจ้ง เสียง เสียงดังฟังชัดดังไกลนะครับ เดี๋ยวทีนี้ไปฟังตอนเปิด แล้วก็ไปดูวิธีเก็บตู้ลำโพงไอ้พวกเนี้ย ถ้าถ้าวางตามห้องจริงๆนะ ค่อนข้างจะเกะกะนะครับ เดี๋ยวไปดูกัน เอ๊ะ ทำไมผมต้องพูดถึงแต่เรื่องเครื่องทรงเครื่องเสียงเรื่องบลูทูธ อยู่ซ้ำๆเกือบจะทุกคลิป เพราะว่าผมเป็นคนที่ชอบเครื่องเสียงนะครับ เดี๋ยว ลองเปิดเพลงให้ฟัง จะลองเปิดเพลงให้ฟัง ว่าเสียงเป็นยังไง เดี๋ยว เดี๋ยวก่อน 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 ต้องหาเพลงที่มันไม่ติดลิขสิทธิ์ เพลงอะไรดีเนาะ ลองใส่หูฟังด้วยนะครับ จะได้จะได้ยินเสียงเบสมาเป็น ระยะเรื่อยๆ เนี่ยผมจะเปิดแค่นี้เองนะ ดูดูวอลลุ่มที่ผมเปิดนะ แล้วก็ แล้วก็วอลลุ่มที่โทรศัพท์ก็ ยังยังไม่สุดนะ ยังไม่สุดนะครับ เนี่ยถ้านับเป็นเปอร์เซ็นต์ก็ ไอ้ตรง volume sub เนี่ยก็ประมาณน่าจะประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ volume เสียงก็ประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ เปิดนิดเดียวเองฮะ แล้วทีนี้จะพาไปดูดอกลำโพงว่าผมเอาไว้ไว้ตรงไหน นะฮะ ว่าถ้ามองอย่างเงี้ย ไม่เห็นดอกนะครับ ไม่เห็นดอกลำโพงนะ ดอกอยู่ตรงนี้ เดี๋ยวมาดู นี่เลย ไหนล่ะ นี่ครับ เป็นตู้อยู่นะนะ ผมซ่อนแบบนี้ครับ เพราะว่าจะคงคอนเซปต์เดิมของคำว่าเครื่องเสียงรถ เครื่องเสียงรถเนี่ยเวลาเราติดใส่รถใช่ไหม เราก็ต้องการให้มันจะแนบเนียนไปกับรถที่สุด มันจะเป็นติดตู้เบสหลังเบาะ หรือว่าติดเสียงกลางใส่ข้างประตู เพื่อจะให้มีพื้นที่นั่งเยอะขึ้น แล้วก็เสียงที่มันมีคุณภาพ เช่นเดียวกัน ผมเอาเครื่องเสียงรถมาฟังในห้องก็ ผมอยากได้ห้องที่มันกว้างๆเหมือนเดิม ก็เลยติดแบบนี้นะ ซ่อน ซ่อนเมียด้วย ไม่ให้เมียบ่น ตรงนี้จะเป็นตู้เบสนะครับ ตู้เบส อ่า ดอก สิบสอง นิ้ว ใช้วิธีคว่ำหน้าเข้าหาตู้ เพราะว่าตู้มัน มันบัง แค่นี้เอง ตู้มันบัง แต่ไม่สามารถเอาใส่หลังเบาะได้ มันหนา แต่ว่ามันบาง มันหนากว่าระยะไอ้พื้นที่ของหลัง หลังเบาะ แต่ว่ามันบางสำหรับคำว่าเป็นตู้เบส ส่วนเนี่ยเป็นเสียง เสียง เสียงแหลม แหลมสองดอกนะครับ แหลมสองดอก แล้วก็นี่คือเสียงกลาง ตรงนี้ สักครู่ กลางตรงนี้ เสียงกลาง แปด นิ้วครับผม แปด นิ้ว ใช้วิธีซ่อนแบบนี้ให้มันเสียงไปสะท้อนกับแผ่นไม้อัด แล้วก็ตีออกมาข้าง ข้างหน้าได้มันเหมือนกัน ซ่อนแบบนี้มัน มันจะเนียนกว่า ก็จะได้พื้นที่ใช้สอยห้องเท่าๆเดิม จะเป็น มุมเก็บคงเก็บของอะไรก็ก็เก็บไปแล้วก็เอามาซ่อนไว้เหมือนเครื่องเสียงไม่ได้พังเหมือนตู้พังๆใบหนึ่ง แต่ก็เปิดเพลงฟังได้ นี่คือ วิธีเดินสายไป ผมจะใช้สายแค่นี้เอง เนี่ย สายแค่นี้ครับ ทั้งเสียงกลางแล้วก็เสียงเบสเนี่ย ถ้าตามหลักการช่างในช่างบอกว่าต้องสายใหญ่ๆไว้ก่อน จะได้แบบสัญญาณเสียงจะได้มาเต็ม ผมก็ใช้สายแค่นี้ นะฮะ อยู่ในหนึ่งเส้นเนี่ยจะมีสอง สองขั้ว ผมก็ทั้งกลางทั้ง ทั้งเบสเลย ก็ได้ดีเหมือนกันนะครับ เสียงก็ดีเหมือนกัน เพราะว่าต้องทำแบบนี้ เพราะว่าไม่ให้มันเกะกะ แล้วก็ไม่สะดุดตาเกินไป ต้องการห้องที่มันแบบ เนียบๆที่สุด เดี๋ยวมาลองฟังเสียงกันครับ
ความหักมันควรสิมีสองคนเท่านั้นเธอกับเขาสิหักกันฉันยอมบ่ได้ สำหรับวันนี้นะคะอยู่ร่วมสนุกกันยาวๆนะคะ
ผ้าไตร และปฏิบัติแบบองค์
เสียดายครับ มันโทรศัพท์ที่อัดเสียงเนี่ย เสียงมันไม่ดีเท่าไหร่นะ ผมก็อยากให้ฟังเบสแบบเต็มๆอยู่ว่ามันเป็นยังไงนะครับ เข้าไปฟังใกล้ๆครับ
ปวดท้องก็ลืมเนื้อละเนี่ย ปะโถ กำลังใส่อารมณ์ นี่มันเอกลักษณ์
ถ้าฟังในห้องเนี่ยครับ เสียงเบสนี่แน่นมากครับ
ปวด
วันนี้ต้องลาไปก่อนนะครับ กับ การรีวิวเครื่องเสียงที่หอบมาฟังในห้องนะครับ ก็ติดตามนะครับว่าคลิปต่อไปผมจะทำอะไรนะครับ กับช่องไม่ใช่ช่างแต่อยากทำนะครับ แล้วก็ ผมเปลี่ยนชื่อช่องแล้วนะ เป็นไม่ใช่ช่างแต่อยากทำนะครับ วันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ